พระเครื่องที่กำอยู่ในมือนั้น เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติสามารถกำหนดจิตให้อยู่กับพระได้ง่ายขึ้น เพราะสามารถมองเห็นจับต้องสัมผัสกำหนดองค์ภาวนาคือ ภาพพระพุทธ พระสงฆ์ได้อย่างชัดเจน เป็นรูปธรรมจากพระเครื่องที่กำอยู่นั้นโดยตรง นอกจากนี้ พระเครื่องของหลวงตาทุกองค์ยังได้ผ่านการอธิษฐานจิตด้วยวิชาพูดพระพุทธเจ้า ซึ่งทำให้พระเครื่องของท่านสามารถดิ้นได้ พูดได้ ราวกับมีชีวิต